สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังอยู่ด้วยกันในช่วงของรายการ เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า วาไรตี้ค่ะเวลานี้มีทัดดาวยินลุงอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังกันนะคะวันนี้ค่ะก็มีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังกันก่อนนะคะเริ่มต้นรายการค่ะกับภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะคะที่ลงพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสค่ะเพื่อเปิดแพขนานยนต์ใหม่ที่ด่านตากใบนะคะโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นก็มีกำหนดในการลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดนราธิวาสในวันนี้ค่ะก็จะมีคณะนะคะรัฐมนตรีที่ร่วมลงพื้นที่ด้วยนะคะโดยจะเป็นการตรวจราชการค่ะสำหรับนี้เลยนะคะภารกิจของท่านในวันนี้นะคะเมื่อเดินทางถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะท่านนายกก็จะเข้าสักการะพระพุทธทักษิณมิ่งมงคลที่วัดเขากงตำบลลำพูอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะแล้วก็เข้านมัสการเพื่อจะขอพรพระเทพศิลวิสุทธิ์นะคะที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบแปดเพื่อความเป็นสิริมงคลในโอกาสเดินทางลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดนราธิวาสด้วยนะคะจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธานพิธีเปิดแพขนานยนต์ที่ด่านศุลกากรอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสก็จัดสรรงบประมาณนะคะประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สามสิบแปดล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะเพื่อจัดสร้างแพขนานยนต์ต่อแพนะคะลำใหม่ทดแทนแพขนานยนต์ลำเดิมซึ่งมีสภาพชำรุดทรุดโทรมเพื่อให้บริการรับส่งสินค้ายานพาหนะและผู้โดยสารข้ามฟากแม่น้ำสุไหงโกลกระหว่างด่านศุลกากรตากใบอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสกับด่านศุลกากรบ้านเปิงกาลังกูโบนะคะอำเภอตุมปัตประเทศมาเลเซียก็จะเป็นการรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจการค้าการคมนาคมขนส่งรวมถึงการท่องเที่ยวของอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสด้วยนะคะโดยแพลำใหม่นั้นก็สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ สามสิบ คนค่ะบรรทุกยานพาหนะนะคะรถยนต์นะคะได้ สองพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อคันนะคะได้ไม่น้อยกว่า เก้า คันทีเดียวค่ะต่อจากนั้นนะคะท่านนายกก็จะเดินทางไปที่มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองนราธิวาสค่ะก็จะไปพบปะกับหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาในเขตพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสก่อนที่จะเดินทางกลับถึงท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมืองกรุงเทพนะคะนี่ก็เป็นภารกิจของท่านนายกและคณะในวันนี้ด้วยนะคะก็จะลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะโดยจังหวัดนราธิวาสนั้นก็เป็นเมืองเศรษฐกิจชายแดนนะคะเชื่อมโยงกับการพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจบริเวณภาคตะวันออกของประเทศมาเลเซียค่ะก็จะมีเมืองชายแดนสุไหงโกลกแล้วก็ตากใบเป็นศูนย์กลางของการเชื่อมโยงการค้าชายแดนและการท่องเที่ยวโดยมีศักยภาพในการพัฒนาภายใต้กรอบความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านค่ะ